สวัสดีครับทุกคนครับพบกับช่องโค้ชบาซี่นะครับ วันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับที่ต้องมารื้อท่อกับพ่อแล้วครับพี่ๆนะครับทุกคนครับที่ไร่ครับนี่ครับเรากำลังเตรียมกันนะครับทุกคนครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาจะเอาที่เราไปปลูกอย่างอื่นแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราไปช่วยทำกันทุกคนไปตามกันดูครับไปดูนะครับบรรยากาศเป็นยังไงทุกคน
ไป
นะครับนี่ครับเราก็เตรียมจอบเตรียมอะไรแล้วครับทุกคน นี่ก็พี่ชายนะครับกับพ่อนะครับ
อืม
หลานนะครับคนนี้นะครับหลานของดูก่อนนี่โคตรเท่ นี่ครับ
นี่ขอนที่นี่ดูดิดูขอนดิ
นี่คือคอนโดนะครับทุกคนนี่คอนโดก็มีนะครับ คอนโดมิเนียมไปดูบรรยากาศครับทุกคน ยักษ์ อยู่ข้างล่างยักษ์ครับ นี่ก็เดินทางทุกคนนะนี่ก็มีมะละกอกล้วยเยอะมากครับทุกคนนี่
ไอ้มันลุกไม่ได้เลยต้องไปอยู่บ้านกูสักคืนแล้ว ไลฟ์สดช้างเลย
มีช้างเห็นช้างตัวเลยเหรอ
เออ
ปวดขี้เหรอ
เอาไปขี้ดิ ปวดขี้ก็ขี้เลยในป่าขี้ไปเถอะ
ใครเดี๋ยวมาถ่ายทั้งหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยจะบอกกันในดงไม้ไผ่นะมีบอกว่า
นี่ก็คืออาวุธผมนะผมมาทุกคนตอนนี้ผมติดงานทุกคนข้าศึกโจมตีทุกคน
ไปไหน
ข้าศึกโจมตีเหรอ
ไหนตรงไหนขี้ตรงไหน ขี้ ขี้ตรงไหน เอาขี้ดิเอาขี้เลย
ไม่ได้โอ้โห ตอนนี้เราไปหาที่ดีก่อนครับหลายมากครับเพราะว่าเรามาที่นี่แล้วทุกคน ตรงนี้เป็นร่องนะตรงนี้หลบได้ต้องหลบไปก่อนทุกคน
ว้าวเวิลด์นี่เสียดายตาย นักหน้าตอบทอดปะ
เอาลงมาผมเกิดมาตัวเตี้ย
ซื้อนี้หมดก็
นี่ครับหลังจากที่เราเก็บท่อเสร็จครับเพื่อนๆทุกคนนะนี่ว่าผมกับพี่ๆก็จะกินข้าวพักเที่ยงครับนี่คือบรรยากาศเรานะครับทุกคนนะครับบรรยากาศธรรมดา
บรรยากาศธรรมดา
ใช้ใบตองในการทำ ห้องอาหารที่สุดยอดครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับทุกคนกับข้าวก็สุดๆครับ นะแล้วก็ข้าวเสร็จแล้วก็ต่อยครับทุกคนนะถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับโอเคครับผม
ใหญ่จริงว่ะ
ไส้กับอะไรวะนั่น
กินแบบนี้เหรอไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอ
น้องถามทำหน่อยแล้วไอ้ตักแล้วกินพริกสด
1 2 3 4 5
แบ่งก็ได้ข้าวกินไม่เยอะหรอก
อะไร
นี่ไง
แนนในร้องอะไรวะมะพร้าวเลยวะมู
ไอ้ทิศอ่ะ
เออ
เนี่ยพริกสูตรใหม่
ไอ้เหี้ยแกมันเคยตันผ่านกูเนี่ย
ไอ้อาทิตย์จัดการเลยลูกพี่
เออเฮ้ยน้ำไม้กลมๆนะเว้ยเห็นเปล่า ขาหันไปหันมุ่งเนี่ย
ไม่
หมดเลยเนี่ย
เอาแบ่งไว้ดิ
ไป
ถ้าคนไทยไม่เคยเจอแล้วน้ำไม้อย่างนี้
ไม่มีที่ใส่เหรอ
ถ้าหมนเลยเจอ
อร่อยจริงครับทุกคน
นานจริงเมื่อวานโนปลา
นานแล้วหลายวันหลายอย่าง
เห็นน้องกูไม่ชอบกินพริกจริงๆเอาเนาะ
พอพี่ได้ไม่พอจะไม่เก็บให้
อ๋อ
แก้ตายตรงนี้ อยู่หัวด่างอ่ะ
เดี๋ยวเขาว่าโอ้ร้อนไม่คมเงิน300
เข้า
พูดอย่างนี้มันแบบคนออกจากแดดไม่ร้อนมีที่ไหนวะ
เอาป่ะนะครับ
เอาดิพอแล้วอิ่ม เฮ้ย แล้ว หมดแล้วแน่
เออกินตอนเย็น เป็นไงน้องหมดแรงแล้ว
โหพักครับทุกคน
ฮะ หมดแรง
หมดแรงครับผม อันนี้ก็ยัง
กินจนหมดแรงหรือว่าทำงานจนหมดแรง
กินจนอิ่มนะครับหนังตาเริ่มหย่อนแล้วครับทุกคน นี่เราจะไปทำอีกครับ นอนพักเอาแรงก่อน
ไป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 
นี่ก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ต้องทำงานพักสองต่อคนครับไป
พักสองต่อคนครับไป
อากาศร้อนก็ต้องร้อนครับแต่ก็ยังมีลมเย็นๆครับเพื่อนๆทุกคนนะไปดูครับทุกคนไปเอาไปดูครับทุกคนเอาเลย
ต่อเตอก็เยอะ
เรียบได้เลยทำลงพื้นนะ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.